เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
12:05 น.นายแพทย์สุกิจเผยสภาพบป่วยโควิด12รายระหว่างวันที่1ถึง11กันยายนมีสสและสวรวมด้วยฝ่ายละ1ขอความร่วมมือเข้มงวดป้องกัน 12:20 น.ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อบริการฉีดเข็ม2ให้ประชาชนที่รับเข็ม1จากต่างจังหวัดลดการเดินทาง 12:32 น.พลตำรวจโทภัคพงศ์ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแจ้งคลิปตำรวจชนแล้วหนียืนยันจำเป็นต้องขับหลบหลังผู้ชุมนุมรุมทุบรถและขัดขวางเตรียมแจ้งความเอาผิด 12:44 น.จุรินทร์หนุนกู้เงินนำมาฟื้นฟูเศรษฐกิจต่อยอดการหมุนเวียนพอใจความพร้อมฉีดวัคซีนเขาหลักกว่า70%เดินหน้าเปิดการท่องเที่ยวล่าสุด 12:59 น.ปริมาณน้ำลำเชียงไกรไหลเข้าท่วมนาข้าวเพิ่มขึ้นกว่า500ไร่ชลประทานยังคงเปิดประตูอ่างเก็บน้ำเพื่อเร่งระบายน้ำออกต่อเนื่อง
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup